สถานีวิทยุ มก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการห้องสนทนา มก.ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุ มก.
ฟังวิทยุ มก.แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตรเรื่องสุขภาพอยากฮือหมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักๆเจ้า
กับมีทุกเรื่องเล่าวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่นมารวมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการพันนี้คนตายชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุ มก.ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุ มก.นะคะ
สถานีวิทยุ มก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะเรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
เปิดมุมมองใหม่กับหลากหลายแนวคิดแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาวิถีชีวิตผสมผสานเป็นนวัตกรรมความรู้อันล้ำค่าส่งตรงจากทุกภูมิภาคผ่านช่องทางสนทนาในรายการห้องสนทนา มก.เราติดอาวุธทางปัญญาเพื่อคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปีกมาพบกับรายการห้องสนทนา มก.กู้วันการและกะวันพัดตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีแถว สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะเจ้าทางสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตึงสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้าภาคกลาง มก.บางเขนกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือ มก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์และภาคใต้ มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรืออ่านกลับไป Facebook Live สถานีวิทยุ มก. Youtube ไปช่อง เค ยู Radio Thailand ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกนะเจ้าอยู่กับท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีผู้ดำเนินรายการก็เจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ร่วมดำเนินรายการและวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สกุลมนคำท่านเป็นข้าราชการบำนาญนะเจ้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมการข้าวครูใหญ่โรงเรียนข้าวและเจ้านาต่างอากาศสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนแนะนำฟังกันนะเจ้าตอนนี้เราไปพบกับท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีท่านอาจารย์สกุลมนคำกันก่อนสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีครับแสงเทียน
เจ้า
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์สุนันท์แสงเทียนและก็ท่านผู้ฟังที่ทุกท่านครับ
วันนี้มีประเด็นสำคัญอะไรอาจารย์จะสนทนากัน
เออมีประเด็น หลายเหมือนกันเนอะครับอาจารย์
มีหลายเนาะ
ครับอันอันเด็กเป็นเรื่องพันธุ์ข้าวเนาะพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่ที่กรมการข้าวรับรองพันธุ์
พันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นแล้วครับ
สี่ ครับแล้วก็
โอ้
มีประเด็นเรื่องอื่นๆก็จะมี พันธุ์ข้าวเหมือนกันพันธุ์ข้าวหอมนาคาการใช้โดรน
การใจโดน
ครับพันธุ์ข้าวตองแปดนะนะครับ
พุทธวาปเลี้ยงทอนจากเฮืออาจารย์ออกความคิดเห็นว่าจะทำนาแบบใดให้ระบบนิเวศกบเขียดอีหวกมันปิกมาอยู่อย่างเก่า ลูกโป่งลูกผาต่างๆเหล่านี้ จะมีวิธีการ ทำนาแบบใด นี่เป็นคำที่เพิ่นต้องการอยากฟังจากอาจารย์โตย
ครับผม
แต่ว่านี้
ได้ครับ
เชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ครับอันเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้าวสักน้อยเนาะครับเรื่องน้ำนะเรื่องน้ำฝนตกจะดีนะปรากฏว่าน้ำเข้า
ได้ เออ
เขื่อนสองเขื่อนเนี่ยครับเขื่อนละห้าถึงหกล้านต่ออันนะครับ ขึ้นมาสองเปอร์เซ็นต์
อืม โอ
จาก
้
สองอาทิตย์ก่อน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เขื่อนแม่งัดเนาะขึ้นมาเป็นสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม โอ
เขื่อนแม่กว้งสามเปอร์เซ็นต์สองอาทิตย์ก่อนนะครับขึ้นมาเป็นสองเปอร์เซ็นต์
อืม
น้อยนะครับน้อยกว่า สองปีที่ผ่านมาขนาดเลยนะ
มันบ่ไหลลงเขื่อนเนาะจ้ะ
มันไหลลงลงน้อยเดียวครับ
อ๋อ
มาถึงล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ
สถานการณ์เข้าน้ำท่วมของ ทางบ้านเฮานี่คงบ่มีนะคะอาจารย์
เออจะมีแต่หน้ามกนะครับ
อ๋อ
ฝนตกแล้วก็มันจะน้ำจะไป น้ำรอการระบายเนาะก่อนนะแต่มูลน้ำเพิ่มมาได้แปลงบ้านจัดสรรนะฮะ
อืม
มันก็มีที่น้ำไหลไป
อ๋อ
มีบ้านจัดสรรยังเกิดขึ้นจริงๆก่อสร้างยังเกิดขึ้นก็ ทางน้ำไหลก็เหลือเหลือน้อยลงฮะมันก็เลยไหลจ้านะครับ
มีหน้ามอกออัน
ครับ
เจอเรื่องพันเข้าครับอาจารย์นะ
ครับเอาเอาเรื่องพันธุ์ข้าวเนาะครับกรมการข้าวรับรองพันธุ์ข้าวสี่พันเมื่อวันที่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาสิบกันยาครับประเดี๋ยวนี้มีข้าว ถ้าเป็นกขนี่นะขึ้นไปแค่เก้าสิบเมตรบนเลยครับอาจารย์
โอ้
การแรกนี้เป็นกขแปดสิบเก้า
อืม
แปดสิบเก้านี้เป็นข้าวขึ้นน้ำเลยครับเป็นข้าวเจ้า
เข้าขึ้นน้ำ
น้ำนี่ ถ้าลึกสักไม่ตายนี่สบายเลยนะครับ
อืม
ผลพิษมันนักนะครับประมาณสี่สิบห้าถังต่อให้ เข้าขึ้นน้ำเนี่ยสุนัขส่วนหลายเพื่อนก็อย่าไปแปลงเงิน ขนมเส้นเนาะครับ
อ๋อ
คุณภาพมันค่อนข้างจะดีนะฮะเข้าพื้นค่อนข้างจะแข็งหน่อยนะฮะ
อืม อืม
มันดีเหลือแต่ที่ว่ามันทนน้ำลึกได้นะฮะ ประมาณ
พันกขอแปดสิบเก้ากะ
ครับก็ขอไปสิบเก้าครับ
และเจ็ดสิบเก้าหรอ
เจ็ดสิบเก้าก็เป็นข้าวเจ้าเหมือนกันนะครับอันนั้นออกมาเหมือนละครับเจ็ดสิบเก้านะ
อ๋อแต่ไม่ได้เป็นข้าวขึ้นน้ำเนาะ
ครับบัจใจครับ
ข้าวขึ้นน้ำนี่ถ้าน้ำมันท่วมเกินเมตรมัน ขึ้นตัวน้ำก็
เออเป็นแบบนี้ครับถึงว่าเราเราปลูกนะครับเราต้องปลูกก่อนที่น้ำจะมานะ
อืม
เราต้องปลูกก่อนจะปลูกจะว่านกันแล้วแต่นะถ้าถ้าเข้างอกขึ้นมาแล้ว ถ้าน้ำ ขึ้นมาวันหนึ่งประมาณสิบห้าเซน
อืม
เข้าก็จะหยุดตันถ้ามันขึ้นเกินกว่านั้นเนี่ยเข้าก็จะไม่ค่อยตันแล้วนะ
บ่ตันแล้วเนาะ
ครับประมาณสิบห้าเซนต่อวันนี่สบายมากนะ
อ๋อ
เลยเม็ด ขึ้นมานี่ก็โอ้อยู่ได้อ่า
อืม
พายเรือเกี่ยวกันแล้วกันครับเข้าพันนี้นะฮะ
แล้วไอ้พันธุ์ที่มันดิกน้ำแล้วบ่ตายนะมีก็
เออแต่ว่าค่อยมีนะส่วนนักก็จะทนได้บ่เกินสองอาทิตย์ครับ
อืม
ถ้าน้ำเป็นขี้เปื้อก็บ่รอดสักรายแล้วครับ
โอ้
นะ โคลนทับถมเนี่ยเนาะนะ
อืม
เป็นขี้เปื้อทับถมนี่ก็มันมียักกันแสงไฟช่วย ในการสังเคราะห์แสงแล้วนะครับ
เขาดูทีวีนี่น้ำท่วมรุนแรงนะ
ครับ
ในหลายพื้นที่ นาข้าวก็มิดไปเลย อันนี้เสียหายแน่นอน
ถ้าทำมาแห้งนี่จะเสียหายครับ
นอกจาก อืม
ถ้าเป็นเข้าในช่วงที่กำลังเอ่อแตกนอแตกก่อนี่ก็แบบถ้าถ้าว่ามันมาหลายวันนี่ก็ มันก็แบบปลดเสียหายนักต่อไปถ้ามาแบบเอาที่เปื้อมาตัวนี้นะครับ
อืม
แต่ถ้าเข้า ตั้งท้องหรือว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเออนี่จะเสียหายนะครับ
ครับ
ส่วนนักเก็บเต้าไปเลย ราบ ไปกับปืนนะครับเกี่ยวก็ใครได้ละนะฮะ
โอ้ ก็ขอแปดสิบเก้านี่ไปปลูกกันสังใดอาจารย์
ส่วนนักจะปลูกตั้งปราจีนทั้งอยุธยาทั้งนครนายกอย่างพุทธนะครับ
โอ้ไปทางปุ่นเนาะ
ครับตึกหมู่ที่น้ำ
น้ำหนัก
น้ำขังมันเมินนี่จะเนาะครับ
อืมอืม
ครับแถมพันนึงก็ก็ขอเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด
ครับเป็น เออเป็นข้าวเม็ดบะยาว เม็ดป้อมๆหน่อยเป็นห้องข้าวกลางเนาะครับข้าวเม็ดขนาดกลางเป็นข้าวเจ้านึงครับ
อ๋อ
เป็นข้าวที่
อืม
สามารถปลูกได้ถึงหน้าปีหน้าดอ คือหน้าฝนก็ได้หน้าแล้งก็ได้นะฮะ
อ๋อ อืม
ทนทานต่อ โรคไหม้หรือโรคใบไหม้นะครับ
อืม
ผลพิษค่อนข้างหนักนะครับอันนี้นะฮะ เกือบแปดสิบถังต่อให้ มีศักยภาพไปถึง ร้อยถังนะครับร้อยสิบถังต่อให้ได้ฮะ
เปิ้นเปิ้นผลิตที่ไหนศูนย์วิจัยข้าวที่ไหน
อันนี้จะเป็นของปทุมธานี
อ๋อปทุมธานี
เหมาะสำหรับภาคกลางกับภาคเหนือตอนลุ่ม
อืม
นะฮะทางบ้านเฮานี้ก็ เออมันเป็นแหล่งข้าวนึ่งเนาะครับ
แม่น
ถ้าไปปลูกข้าวเจ้าก็ต้องปลูกเป็นปริมาณที่ นับ รถขนได้อย่างน้อยก็หนึ่งพ่วง
อืม
คือห้าสิบตันละเนาะถึงเปิ้นถึงจะฮับซื้อนะองค์สีจะฮับซื้อ
อืม
แฮมพันเนี่ยเหมือนข้าวจากบ้านเฮาเลยเด้อข้าวบนดอย
โอ้
ครับศูนย์แจ้ข้าวเสมอเลยนะครับปังดาเนี่ยครับเอาไปออกพันธุ์ชื่อขานี
อืม อ่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดขานีครับ
ขานี
ขานีนี่เป็น ข้าว บนดอยเนาะครับ ฮะ
อืม
ดูเหมือนจะเป็นภาษาของพี่น้อง มูเซอนะ
โอ้
ปลูกบนที่สูงเอ่อบนที่สูงสักเจ็ดร้อยถึงพันเมตรจากระดับน้ำทะเลนะฮะ
อืม
ก็เป็นข้าวที่บ่มี บ่บ่ค่อยมีโรคอย่างเข้าไปกวนสักเท่าใดนะครับ
เป็นข้าวให้กับอาจารย์
เป็นข้าวข้าวนาครับ
อ๋อ
ข้าวนาบนดอยเนาะครับ
นาบนดอย
ครับ แต่มีคุณสมบัติทางยาเด้อครับอาจารย์ฮะ
อ๋อ
ฮะ กินแล้วไผ่เป็นโรคลำไส้นี่ก็จะช่วยได้นะครับ
อืม
อ่าถึงโรคลำไส้อักเสบเป็นแผลเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อ
คุณสวัสดิ์ไปรักษา ไปช่วยด้วยเนาะครับไปรักษาแต่แต่ก็ มันก็บ่ใจนะต้องกินเป็นปริมาณที่หนัก
อืม
ครับ ช่วยให้ร่างกายระบบขับถ่ายอย่างดีขึ้นนะครับ
อ๋อ
แหมพันหนึ่งไปเข้าตั้งใต้จากเหนือลงใต้เลยนะ
อืม
ครับปูนพัทลุงหมด
พัทลุง
ครับ ไปทางทางใต้นะฮะเป็นจื้อเข้าดำดาดซาว
ฮะ
ดำดาดสองศูนย์นี่นะครับ ดำดาด
ดำดาด
ครับ
โอ้
ตัวดำดำดาดเลยนะมันหอเนาะครับ
อืม
อันนั้นตึงดำเตะนะฮะเป็นข้าวนึ่งข้าวเหนียวดำ
โอ
ข้าว้ก่ำมันเนาะครับ
ดำดาด
ครับ เป็นข้าวให้
อ๋อ
เปิ้นเอ่อ เอาไว้ปลูก แซมสวนยาง ปลูกยางเนี่ยเราต้องคิดถึงบ้านเราปลูกลำไยเนาะสมมุติว่าเนี่ยครับมันตอนช่วง
อืม
สามสี่ปีแรกเนี่ยนะครับหนึ่งปีถึงสามสี่ปีแรกเนี่ย
อืม
ยางกับบันใหญ่ถ้าเป็นลำไยลำไยก็ยังบันใหญ่แต่เถื่อเขาก็เอาเข้าไปใส่ตามห้องอ่ะตามห้อง
ต้องเป็นข้าวให้
ครับ
เป็นข้าวเหนียว
เป็นข้าวนึ่งข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวนึ่งข้าวเหนียวดำดาด
ครับดำดาดผลคิดนี่ก็ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบถังต่อให้นะครับ
โอ้หนักเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
เขาให้ได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้นักครับ
ดำดาด
ชื่อ
ดี
จำง่ายเนาะขานี่นี่ค่อยยากนะ
ขานี้ และสันปะตองหนึ่งของเฮา สันปะตอง จี ไอ นี่ยังบอกเกิดเจนออาจารย์
ครับอัน โควิดมากันพอซูมพอเชิมกันเล่นย่างกันไปนะ
แตกกันไปเลย
ครับ เลี่ยมกันหมดเลยนะฮะ
นี่เป็นพันธุ์ข้าวเนอาจารย์
ครับพันข้าวพันใหม่ก็คือมีอยู่สี่พันนั้นหนึ่งก็ ก็ขอแปดสิบเก้า สองก็กขเก้าสิบเอ็ดเป็นข้าวเจ้านะครับแล้วก็ข้าวบนดอยขานี
ครับ
ร้อยสิบเจ็ด
อืม
ครับกินได้ก็ เป็นยา ช่วยรักษาโรคลำไส้อักเสบนะครับแล้วก็ดำดาดสาว
อืม
ดำดาดยี่สิบเนี่ยนะฮะ
ดำดาสาว
เป็นข้าวกำข้าวนึ่งข้าวกำปลูก เกิดแซมสวนยางเป็นข้าวให้นะครับทางภาคใต้นะครับปลูกทางเหนือเขาได้ก่อแต่ว่าออก งวงจ้าครับโอ้เดือนมกราคมฮะ
อืม โอ
มาตันได้กินเนี่ยนะนกกินให้ก่อน
้ ท่านได้กินนะ
ครับ
นี่มันอยู่คนละที่
แม่นครับ ครับก็มาต่อที่เรื่องเอ่อ
เอาโดรนสักหน่อยเหรออาจารย์
เอาโดรนนะโดรนกำลังฮิตเนอครับ
เออ
ปัญหาก็ก็มีเหมือนกันนะครับการใช้โดรนนี่นะ
อืม
ประเดี๋ยวนี้ต้องซื้อว่ากล้า กล้าเอาโดรนบินขึ้นเนี่ย บอกว่าจะเป็นวานปุ๋ยพ่นยา
อืม
เพิ่นคิดให้ละร้อยบาทให้ภาษีเนี่ยนะครับ
ให้ภาษี
แต่ ปุ๋ยยานี่เป็นของเฮานะครับเป็นเจ้าของมานะครับ
อืม อืม
มันก็ มีปัญหาตอนที่ เข้าสูงแล้วนะครับเข้าเข้ามาหรือว่าเข้าออกใกล้ออกดอกนี้ถ้าขึ้นไปพ่นเนี่ยนะ
อืม อืม
ถ้า เอ่อ บินบ่สูงนักก็ใดนะ
อืม
ฮะ บางครั้งมันมีลมมาเนาะครับดัน
อืม
ลมมาก็กลัวสาร เดี๋ยวที่เขาพ่นลงไปนี่มันมันบ่โดนเข้าเข้านะ
อืม
เอา โดนบินลงต่ำ ผมไป ที่แม่ขจานเมื่ออาทิตย์แล้วนะ
ครับ
วันพุธผมหันเข้าเต้าแทบติด ดินมัน เออก็ถามมัน คนที่ไปตัวเองนะก็ว่าเออนี่เข้าไปอย่างเต้าเพื่อโดนพ่นนะฮะ
โอ้
โดนพ่นยาปากไก่เห็นว่าลงต่ำลงไปเข้ามันเข้าต้นสูงนะ ถ้าพี่น้องบ้านเฮาถ้าใครจะใจโดนก็ ก็ต้องพิจารณาถึง อายุเข้าตัวนะครับถ้าเข้าเมื่อตอนน้อยๆนี่มันเป็นอย่างนะครับ ถ้าเข้าเริ่ม มานหรือออกงวงแล้วเนี่ยถ้าจะพ่นเนี่ยต้องบินสูงหน่อยนะ
อืม
ครับ
ผู้ประกอบการก็ยังบ่เชี่ยวชาญสักเท่าใดกะ
มันจะเต้า ถ้าบางครั้งก็อาจจะบ่บ่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่บางบางเตื้อเขาก็กลัวเอ่อ สิ่งที่เขาหว่านหรือว่า เอ่อน้ำยาน้ำปุ๋ยอย่างที่เขาพ่นลงไปนะมันจะปลิวไปที่อื่นนี่นะครับ
นั่น
โดยเฉพาะ
เออ
การพ่นนั้น สารเคมีกำจัดวัชพืชนี่นะ
พ่นรอบเดียวเนี่ยกะร้อยบาท
พ่นรอบเดียวครับ เอ่อสาม
ได้ละร้อยอ่ะ
ครับ สามให้นี่ประมาณมาถึงสิบนาทีครับคำเดียวกันแล้วนะฮะ
อืม
ถ้าใจคนหรือลากสายมันหมดปุ๊บเป็นอย่างน้อยก็เป็นชั่วโมงแล้วนะฮะ ก็มีตึงดีถึงเสียเนาะครับต้องพิจารณาเอา เห็นน้อยก็คงจะถูกลงเข้าใจว่านะฮะ การบริการเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ให้ละร้อยอยู่เนอะครับสองสามให้เขาก็จะมาว่าซื้อนี่ก็มีคนมาถามนะครับ
อืม
ว่าเอาพ่นก็โอ้โหบอกพ่นนะเข้าผมไปออกงวงแล้วเจ็ดเต่า
เออกลัวมันเต้า
ครับ
อืม
ครับผมไปปุ๊บเนี่ยผมไปหานข้าวหอมนาคาครับ
หอมนาคามันเป็นอย่างไร
ข้าวหอมนาคานี่เป็น ข้าวหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ที่ มีชื่อเสียงอย่าง ประเมินมาเนี่ยเนาะครับผมก็ถามหา ทรงต้นงามเนอะครับ ทรงต้นในไผ่เคยปลูกตองแปด หน้าตาคล้ายๆกัน
อืม
นะแต่แต่สูงกว่า ต้นสูงกว่า งวงก็คล้ายๆกับตองแปดนะมีกลิ่นหอมน้อยๆนะ เข้า
มันลุกที่ไหนมาข้าวหอมนาคา
ผมจำมาได้ว่าเป็นตั้งเมืองน่านหรือตั้งอีสานเนี่ยนะครับ หรือว่าตั้ง มอเกษตรก่อเนี่ยผมผมจำแรงได้มาได้แค่ลืมลืมไปแล้วนะฮะ
อืม
มันจะป้าเดียว
ที่มันมีมาเมินแล้วเนาะ
ถ้า ถ้ามีมาประมาณสักสองสามปีเนี่ยฮะ
สองสามปี
ปะเนี่ยอาจจะมาแตนข้าวหมูนี่ก็ได้นะครับ ข้าวที่เราปลูกกันเนี่ยนะฮะ
มันเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้า
ครับเป็นเป็นข้าวนึ่งครับ
เป็นข้าวนึ่ง
ครับ
เหมือนตองแปดนี่เนาะ
ครับหน้าตาคล้ายๆตองแปดใบใหญ่ๆกอ อาสักหน่อยแต่กระต้น
ผลผลิตต่อไร่สูงไหม
คนพิษก็ค่อนข้างสูงนะครับ
หอมดีนะ
หอมหอมน้อยกว่ากขหก
อืม
ความลำก็ยังมาสู้กขหกเตือนนะครับถือมาได้เตือนนะครับ
ขอขอหกนี่ก็หอมเนาะ
กขหกก็หอมนะฮะ นะ มามาให้มาที่ตองแปดน้อยพาดพิงไปเนาะครับ
ครับ
พีพีตองแปดเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นข้าวที่ มาแห้งพอสมควรเนอะครับ
โอ้
เพราะเจ้านาเขาเริ่มจะ รู้จักแล้วนะ
แม่น
รู้จักนิสัยใจคออย่างพ้องละแล้วการใส่ปุ๋ยช่วงใดมันถึงจะดีจะเหมาะมาเต้าว่า
อืม
มาเปลี่ยนโรคว่าอย่างนั้นนะครับจะต้องใช้ สาร ป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะตึงตึงแมงตึงโรคเลยนะครับในช่วงใดเนี่ยเริ่มเริ่มจะหูแล้วนะฮะ ผลพิษก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรทรงก่องามนะครับนะครับ
แล้วไม่เก็บเชื้อคนเดียวได้ก็
ได้ครับได้ได้ครับ
อ๋อ
แต่เอ่อผมสังเกตผมมาปลูกน้อยๆนะฮะมันก็มี การ กระจายตัวยังยังแบบ อยู่ตัวแต่เตือนนะครับต้องคัดออกขว้างกันนะมีศูนย์ไม้เตือนเนาะครับ สูงสูงต่ำๆก็มีห้องแต่บันักนะครับ
ลุงนัดปลูกมาสองสามปีแล้วก็
ครับ
เปิ้นเปิงใจเปิ้นว่า แต่เชื้อเนี่ยก็ เปิ้นว่าต้อง ไปเสาะว่า มันจะเก็บคนเดียวคัดคนเดียว
ต้องคัดนะครับ ได้ครับรักษาไว้สักให้คัดแต่แต่นะไม่ใช่ว่าคัดเอ่อบอกบลูตุยใต้ มันจะมีเข้าดีดเข้าเด้งศูนย์ตัวเนอะครับถ้าเอาไปเอาเจือที่อื่นนะครับ
อืมอืม
เขาต้องคัดออกเขาเสี่ยงเกี่ยวออกเลยนะมันต้องเสียดายนะ
อืม อืม มีข้าวตองแปดตลาดเป็นยังไงพ่อง
ตลาดก็ตอบรับอยู่ครับโอเคอยู่ฮะ แต่คุณภาพการหุงต้มนี่ถ้าเป็นข้าวกิน คำเดียวหมายถึงว่านึ่งแล้วกินเลยนะฮะ
อืม
ก็บ่ค่อยมีปัญหานะฮะถ้านึ่งแล้วละเปลี่ยนข้าวเย็น แล้วก็ออกมา หนึ่งซ้ำแห่งการนี่บ่บ่ค่อยดีสักเท่าใด
อืม เจ้าอ่อนตอนแข็งแรงแจ้กัน
ก็ประมาณอย่างนั้นนะครับครับคล้ายๆอย่างนั้นนะ ครับมามาถึงปัญหาโปเลี้ยงทอนนอ
ครับ
เนี่ยอย่างใดระบบนิเวศมันจะปิกมาอย่างเก่านะครับ
นั่น
มันต้องผสมผสานกันนะครับ
อืม
ต้องใช้ระเบียบทางสังคมเข้าไปช่วย
โอ
นี่คือคือข้อตกลงกันนี้ว่าหนึ่ง
้
จะต้องมาเอากบเอาเขียดมากินในช่วงปีนี้หวก
อืม
แล้วการใช้สารเคมีต้อง น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น
อืม
โดยเฉพาะยาฆ่าหญ้าทั้งหลายนะ ฮะ ต้องใช้บัตรบ่พร่ำเพรื่อลงไป
อืม
นะนี่บางคันนาขอบคนแต่ยังขอบคนแต่โอ้มันก็ บ่เหลือแล้วครับ
อืม
ฮะ ก็ไปมาเหลือกระป่านินกระป่าเสด็จ
<laughs>
ครับ อย่างที่บ้านบ้านหม้อนะครับเมื่อก่อนเปิ้นใจถึงมาตรการของหมู่บ้านนะ
อืม
เป็นธรรมนูญของเปิ้นว่าห้ามยับกบยับเขียดมากินในช่วงมันเป็นอีหวก
อืม
ถ้าไผ่ยับมามีโทษ
โอ
ปรับ้ ตัวละ สามบาทสามสิบบาทเนี่ยว่ากันไปนะฮะ
อืม
แต่ว่าเตื้อละห้าปันเนี่ยนะฮะ
อืม
อันนี้ก็ช่วยได้นะฮะ มันก็จะ มีอาหารอยู่ในนาแห่งจะนักนะครับ
อืม
บอกว่าเป็น ผักแว่นกาเป็น เอ่อ ผักหินผักจุ่มป่าเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บมากินได้กุ้งก้อยกุ้งหอยปูปลาอย่างที่อยู่ในนาก็ เอามากินได้อย่างสบายใจนะฮะ
ถ้าใจรถไถมันจะมีปัญหาไหม
เออบ่มาเป็นปัญหานะครับเพราะเด็กมันควายมันหายไปเนาะ
บ่เป็นปัญหา อืม
มีพิษน้อยกว่าหมู่สารเคมีกำจัดศัตรูพืช
อืม
หรือว่าอัน วัชพืชทั้งหลายนะฮะ
อืม อืม
สำคัญกับธรรมนูญนั่นแหละครับตกลงกันไว้ก่อนนะฮะ
มันจะตกลงกันยากนะครับ
ใน นะฮะมันมันถึงนักเกตขนาดว่าเอ้ยตกลงกันว่าจะขายเข้าเฮ้อ กัน เจ้าขององค์ศรีนี่ไอ้แฮมตี้หนึ่งเมื่อราคาดีรับว่าขายไปแล้ว
รับไปขายอ่ะ
ครับ
อืม นี่ก็คือโอกาส ที่เราสามารถจะทำได้ แต่มันบ่แค่ง่ายๆนะอาจารย์
ครับต้องอู้กันถึงให้ตกผลึกเลยเนาะครับ
ครับ
เอาแค้นๆนี่นะฮะ
สุดท้ายอาจารย์มีอยากจะแนะนำบอก
ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายเดือนนะฮะปลายที่ปลูกข้าวข้าวปีนะครับก็อย่างกอของหกข้าวหอมมะลิเนี่ย ถ้าจะใส่ปุ๋ยแต่งหน้าครั้งสุดท้ายนะฮะใส่ได้นะครับ ครับบอกเกินเดือนนี้นะครับ แล้วก็ต้องพอเรื่องโรคเรื่องแมงตุยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฟ้าฝนมันมานะฮะ แดดก็ไม่ค่อยมีจะมีปัญหาเรื่อง โรคไหม้ นะฮะครับ
ให้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถจะติดต่อท่านอาจารย์สกุลมูลคำได้นะเจ้าท่านก็เป็นข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นครูใหญ่โรงเรียนเข้าและเจ้านาต่างอากาศสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ตอบปัญหาเรื่องเข้าฮือท่านผู้ฟังครอบครัวมก.กันติดต่อท่านจากสกุลมูลคำก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เวลาเสี่ยงเห็นแล้วเนาะขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมรายการห้องสนทนามก.วันการวันพัด สิบสามนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีผู้ดำเนินรายการขอบคุณท่านอาจารย์สกุลมนคำข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ร่วมดำเนินรายการคุณสาภาพเกษมสุขควบคุมเสียงทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่พร้อมเครือข่ายตึงสี่ภูมิภาคออนไลน์ทั่วโลกจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปยินดีจัดนักที่ติดตามสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ